คลิปนี้จะไปดูวัดโรงทองอยุธยานะครับ อยู่ใกล้ๆถนนแต่คนไม่ค่อยรู้จัก วัดนี้ยังมีเจดีย์น่าสนใจด้วยนะครับ มันจะเป็นตัวอย่างที่ช่วยให้เราเห็นว่าการศึกษารูปแบบศิลปกรรมหรือว่าประวัติศาสตร์ศิลปะ มันจะช่วยให้เรากำหนดอายุวัดร้างหรือว่าโบราณสถานได้ยังไง มาวัดร้างนะครับ ขับมาตามแนวถนน ถนนที่จะเข้าทางด้านหลังอยุธยา สมมติถ้ามาจากกรุงเทพแล้วเราผ่านมาทางสี่แยกวัดวรเชษฐ์แล้วตรงมาอีกหน่อย วัดนี้ก็จะอยู่ทางขวามือ เป็นวัดร้างที่ผ่านตามาหลายรอบแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาดู อันนี้ให้ดูระดับดินนะครับ คือวัดนี้ถมดินยกขึ้นมาทั้งระดับแล้วก็ปูอิฐทั้งวัด กรมศิลป์มาบูรณะซะเรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่ามันจะเก่าสักแค่ไหน วัดมีแนวกำแพงกั้นเอาไว้สองชั้น อันนู้นเป็นชั้นนอก เป็นกำแพงเขตพุทธาวาส แล้วก็อันนี้เป็นชั้นใน เป็นกำแพงแก้วที่อยู่รอบอาคารหลังนี้ เจดีย์กับอาคารหลังนี้ไม่ได้หันไปทางเดียวกันนะ อันนี้เป็นทางด้านหน้าอาคารนะครับ มีประตูลงจากอาคารสองข้าง หันหน้าไปทางทิศใต้ ถ้าดูอย่างนี้นะครับ อันนี้ทิศเหนือทิศใต้แบบนี้ คือยังไม่เห็นลำน้ำทางทิศใต้ของวัด เห็นแต่ทางทิศเหนือของวัด คือน้ำจะอยู่ทางด้านหลังถนนนะครับ เป็นลำน้ำที่ไหลไปออกอยุธยา ยังไม่เห็นลำน้ำที่จะอยู่ทางทิศใต้ของวัด แต่ว่าอันนี้ก็มีบันไดเหมือนกับว่าจะลงท่าน้ำเต็มที่เลยอ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามีการขุดน้ำจากลำน้ำใหญ่อ่ะเข้ามาทางด้านทิศใต้ของวัดหรือเปล่า ข้างในอาคารเป็นอาคารขนาดย่อม ถ้าจะนั่งเต็มอาคารนี้ก็น่าจะนั่งได้สักสามสิบคน มีเสากลมทั้งหมดห้าห้อง ฝั่งนี้ก็มีทางเดินประทักษิณรอบอาคารเหมือนกัน แล้วก็เป็นกำแพงแก้ว เสร็จแล้วก็เป็นรั้วอีกชั้นหนึ่ง ถึงจะเป็นทางเข้าไปสู่เจดีย์ เจดีย์เป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา แต่ว่าตัวองค์ระฆังยืดสูง ถัดลงมายังมีมาลัยเถาสามเส้นอยู่เลย แล้วก็ถัดลงมาอีกก็จะเป็นบัวคว่ำบัวหงาย ที่วัดโรงทองเนี่ยมันจะมีเจดีย์อยู่ทางด้านข้างนะครับไม่ได้อยู่ทางด้านหลังด้วยนะอยู่ทางด้านข้าง เจดีย์องค์นี้จะคล้ายกันกับที่วัดชัยวัฒนารามแล้วก็เจดีย์รายที่วัดวรเชษฐ์นอกเมือง เอาที่วัดชัยวัฒนารามก่อนจะมีเจดีย์รายใช่ไหมครับเรียกกันว่าเจดีย์เจ้าฟ้ากุ้ง แต่ว่าคนที่ติดตามเรื่องนี้จะทราบแล้วล่ะว่าที่จริงมันไม่ได้สร้างในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เพราะว่าชุดฐานแท่นของมันนะมันต่ำกว่าฐานร่วมของวัดชัยวัฒนารามซะอีกเพราะฉะนั้นมันอาจจะสร้างในสมัยพระเจ้าปราสาททองเป็นอย่างน้อยนะครับ ส่วนเจดีย์รายที่อยู่ในวัดวรเชษฐ์นอกเมืองก็เช่นกันนะครับคือมีฐานแท่นฐานบัวอยู่ผังกลมมาลัยเถาแล้วก็องค์ระฆังทรงสูงเหมือนกันเลย ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะอยู่ในสมัยพระเอกาทศรสหรือว่าหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมมองว่าเจดีย์ลักษณะเนี้ย น่าจะนิยมสร้างในสมัยพระเอกาทศรสพระเจ้าทรงธรรมแล้วก็พระเจ้าปราสาททองมากกว่า ถ้าเป็นในสมัยพระนารายณ์เป็นต้นไปอ่ะส่วนใหญ่การสร้างวัดมันจะเปลี่ยนโฉมนะครับ คือมันจะเน้นพระวิหารพระอุโบสถคู่กันซ้ายขวาแล้วก็พระเจดีย์จะไม่ค่อยนิยมแล้วไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าหรือว่าทางด้านข้าง จะกลับไปสร้างพระเจดีย์อีกทีหนึ่งก็ในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ยกตัวอย่างเช่นวัดมเหยงวัดนางคำวัดดุสิตารามเป็นต้นที่มีการบูรณะพระเจดีย์ คล้ายๆทรงนี้แหละแต่ว่าเพิ่มฐานสิงห์อยู่ในผังแปดเหลี่ยมเข้าไป จำได้ไหมครับที่วัดดุสิตารามก็เป็นเจดีย์ทรงคล้ายกันนี่แหละแต่ว่าใส่ฐานสิงห์ อยู่ในผังแปดเหลี่ยม สูงเด่นสง่าจะเป็นเอกลักษณ์ในสมัยงานของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศหรือว่าก่อนหน้านั้นก็คือพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมคิดว่าวัดโรงทองเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงสามแผ่นดินนี้แหละก็คือในสมัยพระเจ้าเอกาทศรสพระเจ้าทรงธรรมแล้วก็พระเจ้าปราสาททองเป็นต้นบวกลบเล็กน้อย การสร้างเจดีย์แบบที่อยู่ข้าง อาคารซึ่งเดาว่าเป็นพระอุโบสถนะครับ แบบนี้ผมนึกถึงที่วัดแค วัดแคร้างที่อยู่ทางด้านตอนเหนือของอยุธยาก็มีลักษณะแบบนี้เหมือนกัน คือจะมีอุโบสถเนี่ยหันหน้าไปทางหนึ่ง แล้วเจดีย์แทนที่จะไปอยู่ท้ายอ่ะก็มีการปรับให้มาอยู่ข้าง นึกออกไหมครับวัดแคร้าง ที่มีเจดีย์ล้านนาอยู่ อันนั้นเนี่ยก็จะมีเจดีย์ที่แบบสร้างออกมาทางด้านข้าง ของพระอุโบสถแบบนี้เหมือนกัน ก็โดยรวมถือว่าวัดนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าสร้างออกมาไกลจากตัวเมืองพอสมควรนะครับแล้วก็หันหน้าไปทางทิศใต้ มีเจดีย์ทรงระฆังแบบลังการุ่นสองก็คือเป็นรุ่นที่ยืดองค์ระฆังให้สูงอ่ะ ผมก็นึกอยู่ว่าอาจจะเป็นวัดที่มันเกิดขึ้น ในช่วงสังคมหลังจากพระนเรศ แล้วก็ผังของวัดเนี่ย ก็สอดรับกันก็คือไม่ได้เอาเจดีย์ไว้ท้ายวัด แต่เอาไว้ข้างวัด คล้ายๆกันกับที่วัดแค วัดนี้อยู่ใกล้ถนนแต่ว่าคนเนี่ยไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ผูกเรื่องเข้าไปในประวัติศาสตร์อยุธยามากนัก ถ้าเราสามารถผูกบุคคลเหตุการณ์สถานที่ในสมัยอยุธยาเข้าไว้ด้วยกันได้นะครับ มันจะช่วยทำให้เราเข้าใจสังคมในอดีตได้มากขึ้น